ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมนูที่เน่จะมาแชร์ค่ะเน่จะมาแชร์เป็นเมนูนมสดปั่นคีโตนะคะ กำลังดีเลยอ่ะหวานสไตล์ย่าหวานแหละดื่มง่ายเลยอ่ะจริงๆแล้วดีนะเนี่ย สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะเน่ก็กลับมาเอาใจสายคีโตนะคะ หลายๆคนก็จะถามเข้ามาค่ะว่าคีโตเนี่ยหมายความว่าอะไรก็คือสำหรับคนที่รักสุขภาพที่ว่าเขาจะไม่ทานประเภทแบบน้ำตาลหรือแป้งอะไรเงี้ยเอาแบบคร่าวๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมนูที่เน่จะมาแชร์ค่ะเน่จะมาแชร์เป็นเมนูนมสดปั่นคีโตนะคะ ซึ่งนมปั่นคีโตเนี่ยจริงๆเราใช้นมสดไม่ได้นะคะ แต่เราสามารถใช้เป็นนมพิสตาชิโอนมแอลมอนด์หรือว่าใช้เป็นกะทิอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ก็ ไปลองศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของคีโตกันได้ค่ะ หลายๆคนทานเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้ค่ะเน่ก็เลยมาใช้เป็นนมพิสตาชิโอนะคะแบบ 100% ค่ะ เสร็จแล้วก็มีวิปปิ้งครีมนะคะ และเนี่ยก็จะมีไซรัปหญ้าหวานค่ะของแคสนะคะ อันนี้คือเนี่ยก็สั่งมานะคะ เป็นเขาเขียนไว้ว่าเขาเป็น keto friendly นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นสูตรเมนูนมปั่นกันนะคะ เอาแบบทานง่ายๆที่บ้านก็ได้ หรือว่าเผื่อเราจะใส่ไปในร้านเราง่ายๆเลยค่ะสำหรับสายคีโตนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาแชร์ 3 สูตร 3 แก้วนะคะ 12 ออนซ์ 16 ออนซ์ แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเนี่ยจะขออนุญาตทำวิปครีมก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราทำนมปั่นเนี่ยแล้วเรามีวิปครีมโรยหน้า มันก็จะยิ่งดูน่าทานเข้าไปใหญ่เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกระบอกวิปครีมของ Quick Whip ค่ะ ซึ่งเป็นกระบอกสแตนเลสนะคะ ความเป็นกระบอกสแตนเลสก็คือเรียกว่าเป็นมิตรกับอาหารละค่ะ เนี่ยก็เลยมาใช้เป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นขนาด 500 ml นะคะ เดี๋ยวเน่จะเทวิปปิ้งครีมอะค่ะใส่ลงไปครึ่งหนึ่ง แต่จริงๆเขาก็จะมีบอกแล้วนะคะว่าใส่ได้สูงสุดแค่นี้ แต่เดี๋ยวนี้จะใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะเทแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เทมาประมาณครึ่งหนึ่งถ้าเราดูนะคะ จะมีระดับความเย็นอยู่เนี่ยค่ะแล้วเราก็ประกอบร่างเลยนะคะ ใส่แก๊สแล้วก็เขย่านะคะ เขย่าสักประมาณ 20 ทีประมาณนี้ ดูนะคะ ได้วิปครีมยัง โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิปครีมเราเตรียมไว้แล้วนะคะ หลังจากที่เราทำวิปครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำสูตรกันเลยค่ะ เดี๋ยวเน่เริ่มจาก 92 ออนซ์ก่อนนะคะสำหรับสูตร 92 ออนซ์ค่ะ เราจะมาใส่อัตราส่วนตามนี้เลยนะคะเน่ใส่ตัวนมพิสตาชิโอนะคะ ใส่มาที่ 3 ออนซ์ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้เป็นนมแอลมอนด์เป็นกะทิอะไรก็เอามาแทนนมพิสตาชิโอนะคะ ตามสูตรนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะใส่ 3 ออนซ์นะคะ เสร็จแล้วนะคะตัววิปปิ้งครีมค่ะ เดี๋ยวนี้จะใส่มาที่ 3 ออนซ์เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ใส่เลย 3 ออนซ์ ใส่ไปเลย 90 ml นะคะ อย่างละ 3 ออนซ์ แล้วเราก็จะมาใส่ตัวไซรัปหญ้าหวานค่ะ ไซรัปหญ้าหวานของแคสเนี่ยเดี๋ยวนี้จะใช้แค่ครึ่งออนซ์พอนะคะ อันนี้ก็คือเพราะว่าเขาหวานมากๆอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องใช้เยอะ แต่ว่าทีนี้ก็คือถ้าใครอยากได้หวานมากหวานน้อยก็ไปเพิ่มรสเอาได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยจะใส่มาที่ 15 ml หรือว่าครึ่งออนซ์ค่ะ น้ำแข็งใส่ไม่ต้องล้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเผื่อพื้นที่เอาไว้สำหรับบีบวิปครีมข้างบนด้วยนะคะ จะได้ดูน่าทานเสิร์ฟแบบสวยๆน่าทานน่าทาน เรียบร้อยค่ะพอเรียบร้อยแล้วเราก็มาเทใส่แก้วได้เลยนะคะ เราจะได้เป็นเนื้อนมเนียนๆเห็นไหมคะ เครื่องปั่นอันนี้เน่ลืมบอกไปค่ะเน่ตั้งที่เวลา 25 วินาทีนะคะ เป็นโปรแกรมมิลเชคนะคะ เราก็ใส่ไปเลย เอาแบบไม่ต้องเต็มแก้วมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเผื่อพื้นที่ค่ะนี่จะใส่วิปครีมที่เราทำเอาไว้นะคะ ก็ตัววิปครีมมา top หน้าเลยค่ะ เครื่องดื่มของเราจะได้แบบมีอะไรขึ้นมาหน่อย เป็นนมปั่นที่ดูน่าทานขึ้นมาเลย ถ้าหากว่าร้านไหนมีความแบบมีตัวถั่วแอลมอนด์หรือพิสตาชิโอที่แบบป่นๆนะคะ ก็มาโรยหน้าก็ได้นะคะ มา top หน้า ต่อไปค่ะมาดูแก้ว 16 ออนซ์กันนะคะ ส่วนแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ นี่ก็จะใส่อัตราส่วนตามนี้นะคะ นมพิสตาชิโอค่ะ 4 ออนซ์ใส่ไป 4 ออนซ์หรือ 120 ml นะคะ เทเลยค่ะ แล้วก็ตัววิปปิ้งครีมค่ะ 4 ออนซ์หรือ 120 ml เหมือนกันค่ะ เทเลยนะคะ 4 ออนซ์นะคะ ก็จะเต็มถ้วยนี้พอดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยไซรัปหญ้าหวานนะคะเน่จะใส่มาที่ 20 ml พอค่ะ 20 ml นะคะ ก็หวานละ แต่ว่าถ้าใครอยากได้หวานมากหวานน้อย เพิ่มรสเอาได้เลยนะคะ ใส่ไซรัปหญ้าหวานของแคสเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งค่ะ1แก้ว นี่นะคะ ไม่ต้องพูน แล้วก็ปั่นเลยค่ะ ด้วยโปรแกรมปั่น 25 วินาทีมิลเชคนะคะ เรียบร้อย เราก็มาเทใส่แก้วเลย ง่ายไหมคะเมนูทีนี้เราก็จะมีนมคีโตปั่นแบบสูตรอร่อยอร่อยทานแล้วค่ะ หรือทำขายก็ได้นะคะ กดเข้าไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่วิปครีม เรื่องหกกับเน่เป็นเรื่อง ปกตินะคะ โอเคค่ะ เราก็มาเอาวิปครีมโรยเลยนะจ๊ะ โรยเลยค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วนี่มีความรู้สึกว่าเวลาที่เราใช้ขวด Quick Whip อะค่ะมีความรู้สึกเหมือนวิปครีมเขาจะมีความฟูเนียนนะคะอันนี้ความเห็นส่วนตัว แล้วก็มาแก้ว 22 ออนซ์กันบ้างค่ะสำหรับสูตร 22 ออนซ์นะคะก็เอาอัตราส่วนตามนี้เลยนะคะเนจะใส่พิตาชิโอที่ 5 ออนซ์ค่ะ 5 ออนซ์ใส่ลงมาเลยนะคะหรือ 150 ml ค่ะ นี่นะคะใส่ไปเลย 5 ออนซ์ เสร็จแล้วก็มาเป็นตัววิปปิ้งครีมค่ะของ M Milk เนี่ยเนใส่มาที่ 5 ออนซ์เหมือนกันค่ะก็เทเลยนะคะ 5 ออนซ์อันนี้ 4 นะคะ กับอีก 1จะได้เพิ่มความมันค่ะตัวไซรัปหญ้าหวานค่ะเน่ใส่มาที่ 1 ออนซ์นะคะ 30 ml หวานมากหวานน้อยเพิ่มรสกันเอานะ ต่อไปเราก็มาใส่น้ำแข็งค่ะ 1 แก้วพอนะคะ ไม่ต้องล้น แล้วก็กดที่โปรแกรม Milkshake เหมือนเดิมค่ะ 25 วินาที ปั่นเลย เรียบร้อยค่ะ ฟูนุ่มเลยเห็นไหมคะตัว เครื่องปั่นของเราคือปั่นออกมาเนียนเป็นไอติมเลยเห็นไหมนี่ เนี่ยว่าจริงๆเครื่องปั่นก็มีส่วนมากๆเลยนะคะในการที่ทำให้เครื่องดื่มของเราแบบเนื้อเนียนนะคะเห็นไหมคะนี่เนียนแบบเนียนเป็นไอติมเลย อันนี้ใส่ประมาณนี้เนาะ เราจะใส่วิปครีมเอาแล้วเราก็วิปครีมของเราค่ะมา บีบใช้ได้เลยนะคะ ปิดฝาค่ะ เรียบร้อยค่ะ นมคีโตปั่นแก้ว 12 ออนซ์ 16 ออนซ์ แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่าเวลาที่เราทำเป็นสูตรแบบนี้เนี่ยเราได้ความแบบหวานมันหรืออร่อยยังไงบ้างนะคะเผื่อว่าคนที่ไม่ใช่สายคีโตอยากทำบ้างก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนี้มาชิมให้ดูค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่แก้ว 12 ออนซ์กันนะคะ เฮ้ยกำลังดีเลยอ่ะ จริงๆแล้วความหญ้าหวานก็คือความหญ้าหวานนะ <laughs> เขาก็จะหวานแบบ หวานสไตล์หญ้าหวานแหละแต่นี้ก็คือเรียกว่าหวานขนาดนี้ก็แต่ว่าบางคนอาจจะแบบเหมือนกับแบบอยากได้หวานน้อยกว่านี้ก็ลดได้นะคะลดตัวไซรัปหญ้าหวานนะคะอันนี้ได้มาแชร์ให้ในสูตรที่เชื่อว่าน่าจะแบบเหมือนดื่มง่ายๆก็มีความมันแล้วก็มีความหอมพิตาชิโอนะคะ เรียกว่าจริงๆนมพิตาชิโอเขามาทำเมนูคีโตอร่อย ดื่มง่ายเลยอ่ะ จริงๆแล้วดีนะเนี่ย วิปครีมก็จะมันๆนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้เป็นวิปปิ้งครีมที่เป็นแบบ dairy นะคะ ก็คือจะไม่หวานเลยก็จะมันๆ จริงๆแล้วถ้าเราอยากจะมีเคล็ดลับเนี่ยแชร์เคล็ดลับนิดนึงก็ได้ค่ะ เราอยากให้วิปครีมเราอะมีความหวานๆหน่อย เราอาจจะมีความหยอดไอตัวไซรัปหญ้าหวานลงไปตอนที่เราก่อนเขย่าอะก็ได้นะ เราก็จะได้เป็นวิปครีมที่แบบมีความหวานๆหน่อยอย่างนั้นก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะมันๆต้องบอกว่าสูตรนี้คือ โอเคเลยค่ะ แต่แบบไม่ได้หวานมากเกินไป แล้วก็หวานคือหวานดื่มง่ายๆว่างั้น แต่หลายๆคนที่ไม่ชอบหวานก็อาจจะมีความรู้สึกว่าหวานไปก็ลดลงได้นะคะ ลองปรับสูตรตามที่เราชอบได้เลย แต่ว่าเนี้ยนี่ก็คือมาแชร์ให้ค่ะสำหรับสายคีโตนะคะ หรือบางคนอาจจะอยากจะมีเมนูคีโตที่มันง่ายๆ ที่ว่าเราใช้อุปกรณ์ที่เราแบบมีอยู่ที่ร้านก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้เพิ่มยอดขายให้เราได้นะคะ หรือทำทานที่บ้านก็ลอง follow สูตรแบบนี้ได้เลยค่ะได้มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูนมปั่นคีโตค่ะ ถ้าลองทำแล้วเนี่ยชอบไม่ชอบมาบอกกันนะคะ ลองชิมแล้วหรืออยากจะมีคำแนะนำติชมยังไงเพิ่มเติมยินดีมากๆเลยค่ะ อยากให้ได้มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรบอกมานะคะ หรือว่าเมนูอะไรใหม่ๆก็บอกมาได้ค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆเมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะ แล้วก็ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะกับสูตรเมนูนมคีโตปั่นนมปั่นคีโตนะคะ ก็มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้ว 3 แก้วเลยค่ะเผื่อเราอยากทำไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะได้แบบว่ามีสูตรนะคะ ไปลองทำกันดูเลยค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ